และวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณแม่บ้านตัวจริงเสียงจริง ผู้ดูแลบ้านหลังนี้ค่ะ เธอจะให้เกียรติมาเป็นผู้ทำการทดสอบสินค้าต้นแบบ Magic Table ของเรา บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ เราไปสัมภาษณ์เธอกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีวิธีการจัดการงานบ้านอันมหาศาลอย่างไร ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหลันค่ะ
พี่หลานเป็นแม่บ้านของที่นี่
ค่ะ
โอ้แล้วนี่การทำอะไรอยู่คะเนี่ย
รีดผ้าค่ะ
รีดผ้าไม่ทราบว่าการทำงานบ้านมันยุ่งยากไหมคะคุณพี่
ยุ่งยากค่ะทำทั้งวัน
โอ้แล้วพวกเกี่ยวกับการทำพวกเสื้อผ้าค่ะ
ก็ยุ่งยากนะคะ กว่าจะซัก กว่าจะรีด กว่าจะพับเก็บพับไม่เรียบก็ใส่ไม่สวย
โอ้แย่เลยไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะเรามีเครื่องพับผ้าเด็กอเนกประสงค์มาให้คุณพี่ลองดูค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะสามารถทำให้พี่พับผ้าได้เรียบขึ้นแล้วก็ทำได้เร็วขึ้นด้วยค่ะจะช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าเครื่องพับผ้าอเนกประสงค์ Magic Table ของเราจะสามารถทำให้คุณพี่หลันเนี่ยพับผ้าได้เร็วขึ้นแล้วก็เรียบร้อยขึ้นไหมค่ะเดี๋ยวลองมาชมกันดูค่ะ ค่ะและเดี๋ยวภายใน1นาทีนี้เราจะมาจับเวลากันนะคะว่าระหว่างการพับผ้าด้วยมือปกติ กับการพับผ้าด้วย Magic Table ของเราเนี่ยอันไหนจะทำให้ได้จำนวนผ้ามากชิ้นกว่ากันเดี๋ยวลองทดสอบกันดูค่ะ เริ่มเลยค่ะ ผ่านไปแล้วครึ่งนาทีได้ค่ะ3ตัว นี่15 วินาทีผ่านไปแล้วนะคะ 7 6 5 4หมดเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าได้ผ้ากี่ชิ้น1 2 3 4 5 ชิ้นค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาทดสอบกันนะคะว่า Magic Table ของเราจะสามารถทำได้กี่ชิ้นค่ะ ค่ะและภายใน1นาทีนี้เรามาลองจับเวลากันดูนะคะว่า Magic Table ของเราจะสามารถใช้งานได้ดีขนาดไหนทดสอบได้เลยค่ะเริ่มต้นเลยค่ะ เยอะมากหมดเวลา ดูสิกันนะ
กี่ตัว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า Magic Table ของเราใช้ได้กี่ตัวค่ะ ตามเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว เห็นไหมคะว่า Magic Table ของเราเนี่ยมีคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นโต๊ะญี่ปุ่นได้จริงๆด้วยค่ะพี่หลัน Magic Table ของเราใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ชอบมากเลยค่ะ สะดวกสบายประหยัดเวลาค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ทางเราจะขอมอบผลิตภัณฑ์นี้ให้เลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองสินค้าต้นแบบ Magic Table ของเราก็เสร็จเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ